ถ้าคนไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้า ไม่เชื่อผลของการกระทำแล้วล่ะก็ เขาจะไม่คิดจะทำความดีเลย เพราะเขาไม่เชื่อไง กายก็จะไม่ทำดี คำพูดก็จะไม่มีคำพูดที่ดี ความคิดก็จะไม่มีความคิดที่ดี เขาก็จะทำอะไรก็ตามที่ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง อยากฆ่า อยากเบียดเบียนก็ทำ อยากพูดให้มันเละเทะอย่างไรก็พูด อยากคิดไม่ดีแค่ไหนก็คิด เพราะตายแล้วจบไง เพราะโลกหน้าไม่มีก็แสดงว่าตายแล้วจบ ดังนั้นพวกนี้จึงทำอกุศลได้ไม่จำกัด ถ้าไม่เชื่อเรื่องบุญบาป ถ้าไม่เชื่อเรื่อง ผลของการทำดีทำชั่ว ไม่เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้า จริงไหม คนเราไม่เชื่อว่าทำชั่วได้ชั่ว ไม่เชื่อว่าฆ่าสัตว์มันมีโทษ ก็จะฆ่า ไม่เชื่อว่าลักขโมยมันมีโทษ ก็จะขโมย ไม่เชื่อว่าการประพฤติผิดของรักของผู้อื่นมีโทษ ฉันก็จะประพฤติผิด พอใจลูกเมียใครก็จะไปวุ่นวายเสียหมด นี่ไง เพราะไม่เชื่อ ก็จึงสามารถทำอกุศลธรรมได้เต็มที่